สุดยอดเลยนะคะ
มาแม่มา
วันนี้สุนันก็จะมาเดินตลาดซื้อกับข้าวนะคะ เพื่อที่จะเอาไปทำ คลิป ปลาดุกย่างกับสะเดานะคะ มาดูกันนะคะ
เอาอะไรคะ
ไม่เผ็ดหมู
ตัว
แล้ว3ตัวตัวเล็ก
อันนี้เล็กไปงั้นเนี่ย
เล็กไปจ้ะเอามาประมาณนั้นจ้ะ ไปปิ้งย่าง เอาปั้งให้ด้วยนะคะ เอามะเขือด้วยค่ะ
แล้วไหนว่าเจ้าของเมื่อกี้ยังนั่งอยู่
ไม่ใช่เจ้าของหรอป้า
ไม่ใช่ไปของร้านนู้น
ขอโทษที ขายคนไม่ได้ ที่ไหนไม่กินนะคะ ค่ะ นั่นตัวมาเลยสั่ง
โอ้ขีดยาวเลย
ตอนนี้เราก็ได้ของแล้วนะคะ ก็จะไปทำน้ำพริกปลาร้านะคะ แล้วก็สะเดาด้วย แล้วก็จะไปทำขนมครกเสริมด้วยนะคะ ไป ชอบกินขนมไข่นะคะ10 บาทนะคะขนมไข่อ่ะแล้วก็เรียกขนมไข่ไอหลังเต่าอะไรไม่รู้นะคะ แม่ค้าอยู่ไหนคะเนี่ย มันต้องทอนนะคะ
เอาไปสองถุงเลยจบ
กินได้ปะล่ะ กินข้าวถุงใหญ่ที่20 บาท นี่นะคะ วางไว้นี่นะคะ ไป มาแล้ว บ้านใช่ไหม
บ้านจ้ะ
ตัวเป็นเยอะอันนี้บวก
บวกบ้านทั้งนั้นเลยค่ะ จ้ะ
โอ้
โล 20ค่ะ
บ้าน เราจะไปทำแกงเลียงกันนะ ต้องทำแกงเลียงเป็นนะ แกงเลียงอร่อย ที่บอกเขามาจากบ้านนี้
ได้ค่ะ มานี่เร็ว
นี่นะคะ แสงไฟของเรา แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปหมักกันนะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ใส่ซอสหอยของเราลงไปด้วยนะคะสูตรของเรานะคะจะได้อร่อยนะคะ นี่นะคะเราก็หมักเอาไว้นะคะเราก็จะได้เหลืองๆปิ้งย่างออกมาจะได้ออกเหลืองๆนะคะ เราก็จะล้างผักเนาะเอาเกลือใส่ลงไปแช่น้ำเกลือเอาไว้ เราก็จะมาคั่วพริกกันนะคะทำน้ำพริกปลาร้านะคะ นี่ก็คือปลาร้าของเรานะคะเดี๋ยวเราก็จะเอามาสับแล้วก็ตำนะคะวิธี
ชูรสอะไรอย่างนี้นะคะที่เราชอบอาจจะใส่มะนาวไปนิดนึง เขาเรียกว่า ป่นปลาร้านะคะภาคอีสาน
อ๋อเรียกเป็นปลาร้าพูดดังๆ
เขาเรียกว่าป่นปลาร้าค่ะภาคอีสาน เราก็จะสับนิดหน่อย แล้วก็จะไปโขลกใส่ อันนี้เราก็จะทำไอ้นี่นะคะไอ้ ตำปลาร้านะคะภาคอีสานเขาจะเรียกว่า ป่นปลาร้า เราใช้เป็นพริกสดนะคะเราไม่ใช้พริกแห้ง เราก็จะตำพริก แล้วเราก็จะคั่วพริกแล้วก็ หอมแดงแล้วก็กระเทียมนะคะแล้วเราก็มีปลาร้าอันนี้
นี่คือปลาร้าที่เราสับมาเมื่อกี้นะคะ
ตำพริกให้ละเอียด ใช่ใช่ค่ะปลาร้าสับ
ปลาดุกย่างของเราก็กำลังจะเหลืองได้ที่นะคะแต่ยังไม่สุกดีนะคะ
พอเราใส่ปลาร้าแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ไปปรุงรสตามเราชอบนะคะ ใส่ผงนัว ใส่น้ำปลาไปนิดนึงหรือว่าบางคนชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาวเพิ่มได้นะคะหรือว่าเราจะใส่น้ำต้มสุกไปนิดนึง นี่แหละค่ะ
ปลาดุกของเราก็กำลังจะเหลืองได้ที่แล้วนะคะ ตอนนี้ปลาดุกของเราก็กำลังเหลืองสวยมากเลยนะคะ ปลาดุกของเราก็ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ไปรับประทานกันเลยค่ะ เป็นไงคะน้ำพริก ปลาร้าป่นนะคะแล้วก็ผักสะเดามะเขือของเราแล้วก็ปลาดุกย่างนะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆมาทานด้วยกันเลยนะคะ มาเลยค่ะ ก็มีสะเดาด้วยนะคะ เพื่อนๆเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่คือน้ำพริกปลาร้านะคะป่นปลาร้านะคะภาคอีสานก็จะเรียกอันนี้ก็คือปลาดุกที่เราย่างเขาไว้นะคะก็เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นสะเดาดิบนะคะแล้วก็มะเขือแล้วก็ถั่วพูนะคะ ก็น่าทานมากเลยนะคะก็มาทานด้วยกันเลยนะคะนี่ มื้อกลางวันนะคะ นี่เลยก่อนอื่นเราก็ต้องเล่นสะเดาก่อนเลยนะคะ อร่อยมาก ทานแบบบ้านๆกับสุนันเลยนะคะ ปลานะคะย่างเองสดๆใหม่ๆเลยนะคะไปซื้อมาเมื่อเช้านี้ที่ตลาด ดูซิว่า ปลาร้าของเราจะอร่อยน่ากินขนาดไหนมา อร่อยมาก อร่อยมากเลยขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่ามันหยิบไม่ค่อยถนัดเนาะ มันกับปลาแอมด้วยนะคะปลาดุกย่างแอม อร่อยมากเลยนะคะ อันนี้ก็สะเดาดิบนะคะไม่ได้ลวกนะคะกินดิบเลยก็ไม่ขมเท่าไหร่นะกินได้ แล้วก็มีปลาแอมแบบนี้เลยนะคะ อร่อยมาก ลองไปทำ ทานดูนะคะตามสูตรเลยนะคะ ไงฉะนั้นก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ใครชอบก็เข้ามา ชมดูนะคะแล้วก็เอาสูตรไปได้เลยนะคะไม่ห่วงนะคะแล้วก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ